คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่ในเว็บสยาม855มีคนขอเกมแปะงบ 1,000 แต่ว่าผมมีไม่ถึง ผมมี800มา จัดให้800ก็เสียวได้20แล้วกัน จัดไปเด้ เอา800บ้าเปล่า ไป100กดเบ็ด20เฉย มา แปะนอน แปะนอนที่รัก แปะนอนที่รัก ผ่านอยู่ จุก เรียบร้อยเอายัง แปะนอนที่รัก ของแท้ ของแท้ต้องลงดำ นะครับผม ผ่านผ่านผ่าน แต่ก่อนคนเล่นแปะนอนจะสรรหาสูตรนะ หมุนบน3หมุนล่าง2หมุน2 1 3อะไรไม่รู้ สุดท้ายก็โดนเหมือนเดิมแหละ มีสูตรเดียวที่ผมเชื่อคือสูตรรูเตียวครับ มันจะแฟบแฟบแฟบหน่อยนะ ใจเย็น ไปไปไป ไป ไปอีกอย่างละจิ้มเอง จัดมาดิแปะ อย่าทำร้ายกันเลยนะจ๊ะ อย่าทำร้ายผมเลยแปะ โดนกูแล้วมาตัน ตันตันไปเด้ น่าจะเบ็ดสัก 3,000 กว่าตาย มา ว่าวไปก่อนหนึ่ง ว่าวไปเลยรอบเหลือเยอะอยู่แล้วชิวๆเคด้วยมาแล้วครับผมประทัดสักอันหนึ่ง ไม่ให้ประทัดสักอันหนึ่งเลยเหรอ เริ่มไม่ใช่แล้ว J1 เริ่มไม่ใช่แล้วครับ เริ่มไม่ใช่แล้วครับ โคตรเงียบ โอ้โห เชี่ยแล้วเนี่ย JK รอบเยอะเป็นไงล่ะมึง J1 K2 แม่งไม่ได้ครับ50 11มาดิ11ลงมาเถอะ10เมื่อไหร่มันจะลง โหบิ๊กวินครั้งแรก166ครับ เฮ้ย ต่อโอ้ เชดมอนบวกมา50ครับ ได้คืนตายที่แล้วมาหน่อยนึง เบ็ด4แล้วกัน200 10คูณ10จัดไป แปะบางทีไม่หมุนมันก็แตกนะ8คูณ8มันก็แตกมันจะแตกให้อ่ะ โอ้โหโดนเลยครับ อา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  เฮ้ย พอผ่านไป10คูณ10พอ A1 ประทัด J ฉาบ สุดยอดเลยมึง K ไหลมา โอ้สิงโตจะไปยังไงวะเนี่ย ประทัดเถอะ ฉาบโอ้ หมุนขนาดนี้มึงก็ยังจะ ขาดทุนอีกเหรอ ขาดทุนอีกใช่ไหมเนี่ย สุดยอด มา ไม้500ไม่ต้องปั่นไม่ต้องหมุนใส่เลย8คูณ8บึ้มบั้มสะบัมเฮ่ไป สวย เอาเรื่อง J A Q K1 มาโอ้โหไม่มาครับผม ไหลนะไหลนะ K2 K1 13 K1 13 10แถวแรก จบ เจ๊ง สงสัยต้อง14คูณ14มาแบ่ง2ไม้ครับ ไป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  สวย ไป เชีย ไม้สุดท้ายแล้ว ไม่รอดก็คือไม่รอดครับหมดก็คือหมดละ ผ่าน สวย โอ้โอ้โอ้ผ่านอยู่ สวิงซะเสียว เล่นแล้วแปะเล่นแล้ว มา ถ้าไม่ตาย14คูณ14มึงเจอกู มึงเจอกู ฉาบ3 A1 ประทัด1 A1 ไม่ได้ได้ไงวะสักอย่าง เอา สุดยอด หมดพลัง หมดแรงจะเล่นกับมึงแล้วแปะชิบหาย ไหล เจชาบ ยังไงอ่ะ ก็จะเบ้าจนหมดเลย ดี ไปไหนไปก่อน230 12คูณ12ครับถ้าไม่ตายก็เอาไม่อยู่14คูณ14เรียบร้อยไปขี้ มา หมดแล้วนะ โอเครู้เรื่อง รู้เรื่องกระเบื้องแตก ลงมา2ตัว ลงมา ไม่มีสักตัว3ไปอีก ตามนี้ครับไม่รอดว่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ